มา
เอาครับ ผมจะมาบอกไอ้วิธีทำ
ไม่มีคนไหน ไม่เคยผิดพลาด
วิธีใช้ ขาตั้งโทรศัพท์นะครับ
คนที่ไม่เคยผิดพลาด
อันนี้ครับ มันเป็น
คือมันไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เหล็กไอ้ ลวดสปริงนะครับ
คนเราขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ครับ
มันก็ใช้ดีอยู่ครับแข็งแรงครับ แต่
มีลองผิดมีลองถูก
เราจะดัดยากหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ
สิ่งที่สำคัญ เรียนรู้
นี่ครับเหล็กมันก็จะ
อยู่กับมันครับ
เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ที่ผมเอามานะครับ แต่นี่มันเส้นเล็กนะครับ
พร้อมหรือยัง
แต่นี่ทีแรกผมทำอันใหญ่นะครับ
พร้อมจะสู้กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว
แล้วคราวนี้ มัน
ไปกันเลย
เรา งอหลายรอบครับ งอหลายครั้งอ่ะ สมมุติเราดัดไม่ตรงอย่างเงี้ยครับ เราก็
เป็นกำลังใจ
ดัดแล้วดัดอีกเงี้ยครับแต่มันหักง่ายนะครับ
ให้หนุ่มสาวโรงงาน
หักเลยครับ
ที่ทำงาน
ผมก็เลยทำมาเหลืออันเล็กนิดเดียวครับนี่ครับ
ต่างจังหวัดทุกคนทุกท่านด้วยนะ
แต่มันก็ใช้ดีนะครับ ที่แบบเป็นใน สปริงนะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับนี่ครับ
สู้กันไปต่อครับ
อลูมิเนียมนะครับ ดัดง่ายครับ
เหนื่อยก็แค่พัก
ผมว่าเป็นอลูมิเนียมดีกว่านะครับ ใช้ง่าย
สู้เพื่อคนข้างหลังครับ
ไม่ได้ใช้ง่ายนะครับ ดัดเป็นรูปครับ ดัดโครง ดัดงอ ดัดนั่น ดัดนี่ครับ ดัดง่ายครับ เนี่ยครับ ใช้ดีครับ อันเนี้ยผมชอบใช้ครับ เด็กมาเห็น หลานมาเห็นอย่างเงี้ยครับ มันก็อยากได้ครับ ผมทำไปให้อันนึงครับ นี่นะครับ ไอ้ที่ว่าอลูมิเนียมครับ
มาหนุ่มสาวโรงงาน
ที่ผม
ยืนอยู่ตรงไหน
เอามาจากสายไฟที่ไม่ได้ใช้ครับปอก
ชูมือขึ้นหน่อยแล้ ว
เอา
สาวแก่แม่ไม้อยู่มุมไหน
ไอ้ ที่หุ้ม
ลุกขึ้นเต้นเลย
อลูมิเนียมออกนะครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วผมก็เอามาทำเป็นอันนี้นะครับ ก็ใช้ดีครับ ไม่ต้องใช้เงินสักบาท แล้วก็วิธีใช้นะครับ ใช้อย่างเงี้ยครับตั้งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
วันหยุดสุดสบายครับ
นี่ครับ เราก็เอาโทรศัพท์มาตั้งอย่างนี้นะครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากพี่น้อง
ที่ว่าผมทำนี่คือมันนี่ ผมจะถ่ายวีดีโอแล้วไม่มีขาตั้งนะครับ ผมก็เลยทำมาครับ
ยังไงก็แล้วแต่ สู้กันต่อไปเด้อ เหนื่อยก็แค่พักครับมีกำลังสู้ต่อ
ผมขี้เกียจถือนะครับ แล้วก็วางทางนอนก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ วางทางนอนนะครับ นี่นะครับ วางทางนอนนะครับ เวลาจะ
ถ้าสิ่งไหน
ดูนั่นดูนี่นะครับ
ทำแล้วมันไม่ไหว
แล้วก็ตั้งครับไว้ถ่าย
เดินถอยออกมา ตั้งหลักแล้วเริ่มใหม่ครับ
วิดีโอครับ จะเอาเอียงขนาดไหนเราก็ปรับที่ขาตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยปรับตรงนี้ครับ บีบเข้าบีบออกมันงอได้ครับ แล้วแต่จะเอาสูงขนาดไหนนะครับ
ดังที่เขาบอกว่า คนที่ไม่เคยผิดพลาด
แล้ววันนี้
คือคนที่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ผมจะมาบอกไอ้การใช้นะครับ
ฉะนั้นแล้ว พวกเราอย่าท้อครับ
ใช้แนวนี้นะครับ แนวตั้ง
ตราบใดที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ
แล้วก็แนวนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคราวนี้วันนั้นผมไปส่งน้ำครับ
สู้ให้สุดมือ ยืนให้สุดตีน
ผมก็เอาเอ๊ะ กูจะถ่าย
เหนื่อยท้อก็แค่พักครับ
วีดีโอยังไงวะ ผมก็ลอง
เป็นกำลังใจให้เพื่อนมนุษย์ทุกคนทุกท่านเด้อ
เอาขาตั้งนะครับมา ไปมา ผมก็ไปเกาะตรงไอ้ <laughs> มันมีที่เกาะอยู่ครับรถนะครับ เนี่ยครับ เกาะอย่างเงี้ยครับ เกาะไว้อย่างเงี้ย แล้วก็เอาโทรศัพท์ตั้ง ไว้อย่างเงี้ยครับ มันก็ตั้งไว้ได้นะครับ เอ๊ะมันก็เข้าท่าพอดีครับ นี่ครับ ตั้งไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เอาโทรศัพท์วางตรงเนี้ยครับ
นี่แหละครับผม
มันก็ใช้ได้นะครับ
ใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียว
เนี่ยครับ มันก็เลยได้ใช้ได้อีกแบบนึงนะครับ เนี่ย
ยังไงก็ฝากเสื้อด้วยเลยกันครับ
ใช้ดีครับ
รอบนี้ใหม่ล่าสุดโปรโมชั่นครับ
นี่ครับ มันก็ใช้ดีอยู่นะครับ
ซื้อเสื้อ แถมสติกเกอร์ให้ด้วยครับ
ผมก็ทำให้ เด็กกับ
สติกเกอร์มาแล้วครับผม
หลานไป
มีสองลายให้เลือกครับ
หลายอัน หลายตัวแล้วครับ
มีแบบกลมและแบบแนวนอนฮะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะมีนะครับ
ชอบแนวไหนสั่งเสื้อแจกทันทีครับ
ทำก่อนใน ทำหลังไอ้ขาตั้งนี้ครับ ผมให้เพื่อนมันทำนะครับ แบบ ยืด
เสื้อใส่สบาย
ขึ้นลงได้แล้วก็ซ้ายขวาได้แล้วก็หมุนรอบได้หมดเลยครับ
คลายความร้อนครับ ใส่แล้วสนุกใส่แล้วเต้นคนเดียวครับ เพราะเสื้อมีชื่อรุ่นว่า
ไม่มีสามขานะครับขาเดียวนะครับ
ใครไม่สนุกฉันสนุกคนเดียว
เดี๋ยวคลิปต่อไปผม จะมาลงให้ดูนะครับ รับรองครับ ถ้าสามขานี่เราจะ ไอ้นั่นไว้ข้างหน้านี่ก็โอ้ ไม่ตั้งไว้
และขอบคุณไปยัง
วางขานี่นะครับ
ที่งานผลงานเพลงด้วยแล้วกันครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะถ่ายให้ดูครับ เพราะว่าทำมาเสร็จตั้งนานแล้วครับ
djsr.com ครับ ขออนุญาตนำมา
แต่ผมมาบอกไอ้
entertain ต่อแล้วกันเด้อ
การทำขาตั้งกับวิธีใช้นี่ก่อนนะครับ
หาฟังได้ครับ ในช่องทาง YouTube
ใช้ได้อีกแบบนึงนะครับ โอเคครับขอบคุณครับที่เข้ามาดู
เฮียแป้ 168ครับ